ชุมชนคุณธรรม
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกันสุรัมพาธาดาสิริมนตรีผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองผือหมู่สองตำบลหนองว่า อำเภอบัวลายจังหวัดนครราชสีมา บ้านหนองผือเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงที่เริ่มต้นการปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ โดยหมู่บ้านของเราได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอบัวลาย หมู่บ้านเป็นหมู่บ้านบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองทางนี้มีผลผู้คนรักกัน
สวัสดีค่ะ ชื่อนางวันชวีอุปหาสค่ะ ตำแหน่งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองผือหมู่สอง ตำบลหนองหว้า อำเภอบัวลาย จังหวัดนครราชสีมาค่ะ บ้านหนองผือของเฮานะคะ เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ เริ่มต้นจากการพอเพียงนะคะ เริ่มการที่เฮาอยากได้อยากมีอยู่มีกินนะคะเฮ็ดไปเรื่อยๆนะคะ บ้านหนองผือของเฮามีการปลูกผักนะคะเพราะว่าสิผักที่ใส่ ในชีวิตครอบครัวประจำวันเป็นต้นหอมเป็นผักอีตู้สะระแหน่นะคะ ต่อมาที่เฮาเฮ็ดนะคะ แค่สิบ สิบอย่างที่เฮาเฮ็ดต่อไปเฮาพัฒนามาเดี๋ยวนี้มีเกินกว่าสามสิบชนิดค่ะบ่ว่าสิเป็นทางนี้มีผลผู้คนรักกันนะคะเฮาก็มีบ่ว่าสิเป็นบักขนุนบักม่วงนะคะบักน้อยนานะคะมะเขือบักพริกนี่เฮาก็เฮ็ดกินเองใส่เองในครอบครัวค่ะ บ้านของเฮานะคะ ได้รับการยกย่องว่าเป็นหมู่บ้านตัวอย่างเพราะว่าเฮาขับเคลื่อนแบบเดินตามรอยพ่อค่ะ เฮ็ดแบบเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ แล้วก็เฮาก็สิ มีการเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาเลี้ยงกบนะคะ เป็นอาหารเสริมใส่ในครอบครัวนะคะ มื้อหนึ่งนะคะเฮาสามารถประหยัดรายจ่ายได้นะคะอย่างน้อยก็ห้าสิบบาทค่ะ ที่เฮาประหยัดได้นะคะ จากการลดต้นทุนจากการซื้อบักพริกซื้อต้นหอม ซื้อสะระแหน่หรือว่าตะไคร้ใบค่ะอ่าหัวข่าจังสี่เฮาก็ลดค่าใช้จ่ายได้ ส่วนรายได้ของเฮาค่ะเฮาก็ได้อยู่แล้วนะคะ มื้อหนึ่งบ่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยบาทเฮาขายกบกิโลหนึ่งได้แล้วค่ะหนึ่งร้อยบาทมะเขือถุงหนึ่งถุงละสิบบาท มื้อหนึ่งเฮาได้ห้าถุงก็ได้ห้าสิบบาท มันสิอยู่ประมาณนี้ค่ะ ท่านใดที่ต้องการนะคะ หรือหมู่บ้านใดนะคะ อยากเฮ็ดคือบ้านหนองผือของเฮาเฮ็ดได้ง่าย ๆ ค่ะ เริ่มต้นจากการที่เฮาปลูกผักที่เฮากินนะคะ กินทุกอย่างที่ปลูก ปลูกทุกอย่างที่เรากินนะคะ จากนั้นนะคะ ของเฮายังมีธนาคารเมล็ดพันธุ์ผักค่ะ ธนาคารเมล็ดพันธุ์ผักสำคัญจังใดนะคะเฮาปลูกไว้เพื่อที่สิขยายพันธุ์ต่อแบ่งปันให้พี่น้องชาวบ้านนำกันเพราะว่าเป็นเมล็ดพันธุ์ผัก หรือว่าผักที่ใหญ่แล้วนะคะเฮาเอาไปประกอบอาหารอันนี้เฮาก็แบ่งปันกันได้ในชุมชนสำหรับทางเขาหมู่บ้านของเฮานะคะก็สิมีทางนี้มีผลผู้คนรักกันนะคะ สุดท้ายก็ค่ะ ต้องขอขอบคุณทั้งพัฒนาชุมชนของอำเภอบัวลายบว่าให้คำแนะนำกับพวกเฮาชาวบ้านหนองผือ จนมาฮอดมื้อนี้ที่เฮาเฮ็ดสำเร็จได้